สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วครับกับเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับผมแท็กซี่เช่นเคยครับสวัสดีทักทายผู้ชมทาง YouTube TikTok ด้วยแล้วกันนะครับก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับภาพนั้นยานี้ อี พี นี้ อี พี ที่ หกสิบสาม นะก็ยังคงทำกันอย่างต่อเนื่องนะในการจัดรายการในรูปแบบนี้นะครับก็เป็นการนำภาพนะครับต่างๆบนสื่อออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็นภาพที่แอดไปเจอในแปลงนะครับหรือว่าลูกค้ามาปรึกษานะครับก็อาจจะทำการบันทึกเป็นรูปภาพนะครับนำมานะครับถ้ามาจากเพจต่างๆก็ ถ้าเรียกว่าจำได้แล้วกันนะครับก็จะ บอกชื่อเพจเขานะครับว่าเอามาจากไหนนะครับของอาจารย์อะไรเพจอะไรนะครับก็ได้ไปติดตามท่านด้วยนะครับแล้วก็ จะได้เป็นการให้เกียรติเป็นการให้เครดิตเนาะเพราะว่าแอดเองก็มีแค่เจตนาในการที่จะสื่อสารว่า โรคนี้มันคืออะไรนะครับแล้วก็ใช้ยาอะไรรักษานะครับส่วนท่านจะซื้อยาที่ไหนอย่างไรนั้นแล้วแต่ท่านเลยนะครับก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับโอเคประมาณนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องยาก็มาปรึกษาแล้วกันนะครับแนะนำให้มาทางช่องทางแชททางเพจหรืออย่างน้อยเนาะก็น่าจะเป็นทางไลน์ก็ได้นะครับก็สามารถเมมเบอร์ของแอดไว้ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก นะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก นะครับใครที่ไม่สะดวกนะครับที่จะ เล่น Facebook เล่นแชทในช่องทางอื่นก็มาทางไลน์ได้นะครับหรือว่าถ้ามันไม่สะดวกจริงๆไม่ได้จริงๆก็โทรมาก็ได้นะครับทาง แอดเองนะครับก็มีการขายยาด้วยนะครับทุกพืชทุกชนิดนะครับทุก เกี่ยวกับตัวยาเกี่ยวกับโรคแมลงเกี่ยวกับ ปุ๋ยฮอร์โมนในการบำรุงพืชด้วยนะครับก็โทรเข้ามาปรึกษาก่อนได้แล้วก็มีทั้งระบบโอนเงินและเก็บเก็บปลายทางด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ ภาพนั้นยานี้ก็อย่างที่บอกเอาเอาภาพมานำเสนอว่ามันเป็นภาพอะไรก็บอกว่าภาพนั้นมันคืออะไรนะครับแล้วควรก็ จะใช้ยาแบบไหนนะครับหรือใช้ยาตัวนี้สินะครับประมาณนี้นะครับจริงๆยามันมีหลากหลายเนาะแล้วแต่ว่าหมุนหมุนรอบไปแอดจะหยิบยาอะไรมาบางทีแอดบางตัวบางตัวยาแอดเองก็ไม่ได้หยิบมานะครับบางทีก็ลืมไปเลยนะครับบางทีอาจจะขายเฉพาะหน้าร้านนะครับ บนออนไลน์ถ้าเห็นหรือว่ามันมีโรคเฉพาะที่มันเหมาะกับตัวยาตัวนี้ก็จะหยิบมาให้ท่านได้ดูบ้างนะโอเคนะครับแต่ส่วนใหญ่จะที่หยิบให้ก็จะเป็นยาที่หยิบบ่อยๆนะโอเคนะครับมาเริ่มภาพแรกเลยแล้วกันนะครับภาพนั้นคือ อะไรครับน่าจะเป็นฟักทองนะหรือว่าเป็นเป็นแตงอะไรสักอย่างนะน่าจะเป็นฟักทองมากกว่าไม่ใช่แตงโมหรอกนะตัวที่เกาะอยู่ที่ลูกก็น่าจะเป็นในส่วนของอะไร แมลงวันทองนะครับหรือพวกนี้มันจะเป็นกลุ่มประเภทแมงวันเนาะมันชอบมาต่อยลูกแล้วทำให้ลูกเน่าพวกนี้นะครับเราใช้ สารเคมีได้หลายตัวสมัยก่อนเนี่ยที่เราใช้กันบ่อยๆพวกมาลาไทออนไดอะซินอนพวกนี้ก็ใช้ได้ถ้าเขตไหนที่ไม่ได้ใช้นานแล้วก็เอาไปลองใช้ได้แต่ส่วนตัวแอดเองแอดจะแนะนำพวกนี้นะครับแอดจะแนะนำตัวไบเฟนทินนะบวกโนวาลูรอนเป็นกลุ่ม สิบห้าบวก สาม เอ นะครับตัวนี้ เป็นรูปครีมด้วยนะครับก็ลองไปใช้ดูนะตัวนี้มันเป็นออกกึ่งเป็นยาน็อกแล้วก็ไล่แม่บินด้วยแล้วก็แถมจะควบคุมในเรื่องของการหนอนลอกคราบด้วยอัตราการใช้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับตัวนี้นะหรือสารอื่นๆท่านสามารถใช้ได้ก็คือพวก ไพริพ็อกซิเฟนนะครับหรืออาจจะเป็นไตรคอฟอนก็ใช้ได้นะครับก็ลองใช้ดูหรือบางบางท่านอาจจะใช้เป็นพวกเหยื่อล่อเป็นโปรตีนต่างๆเป็นแถบ เขาเรียกแถบดักแมลงวันทองหรือว่าเป็นฮอร์โมนฟิโลโมนหรือเป็นพวกเมทิลยูจินอนอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ใช้นะวันนี้แอดแนะนำตัว ไบเฟนทินบวกโนวาลูรอนแล้วกันนะครับโอเคแมลงวันทองหรือแมลงวันผลไม้นะครับ ก็ใช้ยานี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเริ่มต้นกันด้วยที่ภาพแรกนะครับภาพที่สองนะแอดอยากจะแนะนำให้ใช้ยาเดียวกันเลยจะได้ไม่ต้องหยิบไปหยิบมาตัวนี้ท่านอาจจะเคยเห็นบ้างนะครับอันนี้มากัดกินพวกสะระแหน่ นะครับสะระแหน่หรือพวก ใครที่ปลูกมิ้นปลูกอะไรพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งพวกมะเขือเปราะนะครับจะเจอตัวนี้นะให้ดูอีกทีหนึ่ง นะ ภาพนั้นคือ เป็นมวลแก้วนะครับมวลแก้วเป็นมวลชนิดหนึ่งที่ น้อยมากอาจจะมีการระบาดเป็นบางปีนะแต่ระบาดเนี่ยไวมากหมายถึงว่า สองถึงสาม วันเนี่ยกินใบโกรนเลยอ่ะเป็นสภาพนี้เลยครับอ่ะให้ดูเนาะใครที่ปลูกพวกอ่าสะระแหน่ปลูกพวกมะเขือเปราะให้ระวังนะครับอาจจะมีบ้างบางพื้นที่อาจจะ ไม่เคยเจอบางพื้นที่เจอทุกปีนะครับนี้มวลแก้วบางคนเรียกมวลแก้วปีกใสนะก็ใช้ยาตัวเดียวกันนี่แหละนะครับเป็นโนวันรอนบวกไบเฟนทินอัตราสักยี่สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะเห็นคืนแรก เช้ามาหรือว่าเย็นวันถัดมาควรจะเริ่มฉีดยาเลยเพราะว่าความเสียหายค่อนข้างรุนแรงนะครับใบไหม้ใบโกนบางทีกินไปเนี่ยเรียกว่าเหลือแต่ใบที่เป็นร่างแหใสๆเนาะตัวที่เป็นเนื้อใบเนี่ยกินเกลี้ยงเลยใบโปร่งแสงไปเลยนะครับก็ต้องระวังนะโอเคนะต่อมานะครับใครที่ปลูกมะละกอนะครับแล้วเจอปัญหาแบบนี้ นะแล้วก็พอไปขุดดูท่านก็จะเจอแบบนี้ นะครับเรียกว่าหมดเลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกโรคที่เกิดจากทางดินเนาะพวกโรครากเน่าโคนเน่าทั้งหลายนะก็วันนี้หยิบยาอะไรมาบ้างเดี๋ยวลองมาดูกันนะโอ้โหวันนี้ยาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็พยายามจะไปแบบเร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับใครฟังไม่ทันก็ค่อยย้อนเอาเนาะ จริงๆยาพวกกลุ่มที่เป็นเชื้อทางดินนะแอดก็มีหลายตัวนะครับแต่ก็จะทยอยทยอยหยิบมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตัวหลักๆที่ใช้เนาะก็จะเป็นตัวนี้ กรดฟอสฟอริกจากกลุ่มเจ็ดนะครับใช้ ยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะหรือจะเป็นตัวนี้โพคาโมคาบไฮโดรคลอไรด์ใช้ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะหรือใช้ร่วมกันก็ได้หรือท่านจะใช้เป็น ตัวอื่นๆก็ได้นะครับอย่างเช่น ตัวอีไตไดอะโซนหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ ฟอสอีทิลอลูมิเนียมนะครับนี่แบบนี้ก็ได้อัตราการใช้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับประมาณนี้นะครับก็ภาพนี้ก็คือโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองนะครับนี่นะครับก็ใช้ยานี้ นะครับหรือใช้ยา ตัวนี้ นะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับเอ่อถ้าไม่หายหรือว่าไม่ค่อยดีขึ้นนะครับก็มียาอื่นๆเป็นทางเลือกพวกคาร์บอกซินพวกอีไตไดอะโซนอย่างที่แอดบอกหรือเป็นพวกเมตาเล็กซิลหรืออื่นๆนะครับเมทิน อะไรนะตัว เดี๋ยวนะแอดนึกชื่อไม่ออกนะเป็นตัวไฮเม็กซาโซนพวกนี้ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับต่อมาภาพต่อมาเป็นอะไรเอ่ย นะครับ โอเคต่อมาเมื่อกี้นะครับจากโรครากเน่าโคนเน่าอันนี้เขาจะเจอพวกพวกอ่า แอนแทรคโนสในในตระกูลผักชีใบยาวนะครับผักชีใบยาวถ้า ง่ายๆนะครับก็หากุยากลุ่มสาม นะครับบวกสิบเอ็ดก็ได้กลุ่มสามเดี่ยวๆก็ได้อย่างเช่นตัวนี้สามเดี่ยวๆอ่าเป็นสารโพโคลาดบวกโพพิโคนาโซนนะครับอัตราการใช้ประมาณ สิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับหรือถ้าเป็นมือสมัครเล่นอาจจะใช้เป็นพวกแคปแทนเป็นพวกแมนโกเซปก่อนก็ได้นะครับโพพิเนปก่อนก็ได้นะหรือถ้ามันไม่ work ยาสัมผัสไม่หายก็ค่อยมาใช้ยากลุ่มยาที่เป็นยาดูดซึมตระกูล copper ก็ใช้ได้นะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับต่อมานะครับนี่อันนี้ก็คนที่ปลูกพวก ผักใบเก็บใบนะเป็นพวกอย่างที่บอกเป็นสะระแหน่ยี่หร่าโหระพาพวกนี้อาการจะเป็นอย่างนี้นะครับห่อห่อปุ๊บพอไปพลิกดูข้างหลังนะจะเจอตัวนี้อ่าเป็นลักษณะหนอนห่อใบแบบนี้นะครับหนอนห่อใบแบบนี้บางคนเรียกอะไรนะหมอหนอนกระทู้อะไร อะไรชื่อเรียกยากนะช่างมันเถอะอะไรมะคาร่าอะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับอันนี้จะลงรายละเอียดลงไปแอดเรียกว่าเป็นหนอนห่อใบส่วนใหญ่ที่แอดใช้หนอนห่อใบจะใช้ตัวที่แนะนำไปเมื่อกี้ก็ได้นะครับโนวารอนบวกไบเฟนทินก็ได้แต่ส่วนใหญ่แอดจะชอบใช้ตัวนี้จะเป็นโนวารอนบวกอินด็อกสคาบนะครับตัวนี้ชอบเลยนะครับใช้ในหนอนห่อใบได้ผลค่อนข้างดีนะหรือท่านจะใช้เป็นตัวเมท็อกซี่ฟิโนไซด์บวกสไปนิโทแลมก็ได้ตัวนั้นก็โอเคนะก็จะเป็นยาที่ลักษณะออกแบบ เขาเรียกว่าซึมผ่านเนาะทรานสมินาก็คือฉีดจากหน้าใบทะลุไปหลังใบได้แล้วก็มาบวกกับกลุ่มที่เป็นยากันหนอนลอกคราบก็คือกลุ่มสิบห้าหรือกลุ่มสิบแปดนะครับอ่าโอเคนะครับหนอนห่อใบนะครับก็ใช้ยานี้นะครับอ่าหรือท่านอาจจะไปซื้อโนวานูรอนหรือรูเฟนูรอนหรือไดฟูเบนซูรอนนะครับแล้วเอาไปบวกกับกลุ่มอื่นก็ได้จะเป็นกลุ่มยาน็อกจากกลุ่ม สาม เอ ก็ได้กลุ่มอ่ายี่สิบสองก็ได้กลุ่มยี่สิบแปดก็ได้นะครับอ่ะแล้วแต่บางคนบวกกลุ่มห้าก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวกเลยต่อมานะครับจากหนอนและตัวนี้ อ่าเมื่อกี้นี้ ใช่ไหมครับอ่ะมาต่ออีกนิดนึงก็คือหนอนเหมือนกันแต่คราวนี้เป็นพวกหนอนมีขนเนาะ อ่าแอดก็จะแนะนำอะไรที่เป็นพวกกลุ่มยาน็อกทั้งหลายนะครับก็จะใช้เดลต้าเมทินก็ได้ไซเปอร์เมทินก็ได้นะวันนี้หยิบอะไรมาหรือเปล่าอ่ะแกมมาดิหยิบมาไหมอ่ะนี่แกมมาอ่ะแกมมาไซโรทินก็ได้เบต้าไซเพอร์เมทินก็ได้พวกนี้นะครับก็ใช้ได้เลยถ้าเป็นตัวนี้ก็จะราคาสูงหน่อยเนาะแต่เป็น ยาที่ค่อนข้างดีเลยแหละเป็นรูปครีมเป็น ซี เอส นะ ยานำเข้าจากเดนมาร์กตัวนี้อัตราการใช้ สี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับพวกลงท้ายด้วยทินพวกนี้จะได้เดลต้าพวกนี้ได้เลยนะเบต้าพวกนี้อัลฟาเมทินเบต้าไซฟูทินพวกนี้อ่ะใช้ได้นะครับก็ลองไปหาดูนะแอดอาจจะไม่ได้หยิบยามาทุกตัวเนาะเพราะว่ามันเยอะนะครับแล้วก็ต่อมาท่านเจอตัวนี้ ใช่ไหมอันนี้เจอบ่อยเลยนะครับมากับมดแดงนะครับหอบขึ้นมาก็คือในส่วนของเพี้ยแป้งอาจจะเกิดในขอบอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปส่วนใหญ่ท่านก็อาจจะใช้พวกไทมีท็อกแซมง่ายๆเนาะหรือเป็นพวกอ่าพวกไดโนทีฟูแลนอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นรูป เอส แอล นะตัวนี้อัตราการใช้ประมาณยี่สิบ ซีซีหรือท่านใช้ยาดีๆแอดจะแนะนำตัวนี้นะครับจะเป็นสารจากกลุ่ม ยี่สิบสาม สไปโรเตตาแมตนะครับค่อนข้างเก่งเฉพาะทางในส่วนของอ่า เพี้ยแป้งนะครับเพี้ยเกล็ดหอยเพี้ยหอยพวกนี้ได้เลยนะครับอัตราการใช้เริ่มต้นที่ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรไม่อยู่ก็เพิ่มเป็นสัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรได้นะครับประมาณนี้ฉีดสัก สองถึงสาม ครั้งนะ น่าจะเกลี้ยงนะครับ เพี้ยแป้งถ้ามีปัญหาเจาะไม่เข้านะครับมันไม่ตายนะครับท่านใช้ยาตัวไหนก็แล้วแต่แอดฝากตัวนี้ไว้ด้วยตัว Headshot นะครับเป็นสารที่ช่วยเรียกว่าเจาะเกาะแมลงเนาะ อัตราการใช้ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรใช้บวกเพิ่มกับตัวยาแมลงที่แนะนำไปได้เลยท่านจะใช้ไทมีท็อกแซมก็ได้ ตัว โปรไทโอฟอร์ดก็ได้บวกอันนี้เข้าไปเลยนะครับมันจะเสริมฤทธิ์ทำให้ยาแทรกซึมผ่านผนังแป้งมันได้ดีขึ้นนะครับก็จะตายดีขึ้นนะครับประมาณนี้อ่าอย่างเงี้ยยอดยอดหงิกๆของมันสำปะหลังอย่างเงี้ยเพี้ยแป้งแน่นอนนะครับเนี้ยชัดเจนนะหรือจะเป็นนะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะมันจะมีภาพเห็นแวบๆมันมีเพี้ยแป้งหลายอัน นะครับอ่าอย่างเงี้ยเมื่อกี้นี้มันสำปะหลังนะแต่อันนี้ค่อนข้างชัด อันนี้จะเป็นมะละกอนะครับยอดมันจะแบบหงิกหงิกกูดกูดอยู่กับยอดอ่ะมันจะไม่โตนะครับใบมันจะไม่คลี่ดีนะครับประมาณนี้นะครับโอเค นะครับต่อไปคือ เรื่องของเมื่อกี้เพี้ยแป้งไปแล้วนะครับนิดนึงนะครับยังอยู่กับตระกูลเพี้ยอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นถั่วนะถั่วลิสงนะอันนี้ใครปลูกถั่วลิสงนะครับถั่วเขียวเจอบ่อย เพี้ยอะไรเพี้ยดำเพี้ยน้ำมัน เพี้ยอ่อนนั่นเองนะครับก็คือเป็นเป็นศัพท์เรียกกันเนาะบางคนก็เรียกพอมันใบเหนียวเหนียวก็เรียกเป็นเพี้ยน้ำมันนะครับก็ยาที่แอดแนะนำก็เช่นเคยจะเป็นตัวนี้นะครับเฟนิโตไทออนบวกเอสเฟนวาริเลสนะครับเป็นยาที่ขึ้นทะเบียนกับเพี้ยอ่อนโดยตรงเลยนะครับอัตราการใช้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับหรือถ้าท่าน ใช้ตัวอื่นได้ไหมได้ถ้าเอาตัวดีดีอีกก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นสารที่ขึ้นทะเบียนในเพี้ยอ่อนเลยนะครับก็คือสารจากกลุ่ม ยี่สิบเก้า สารฟอนิคมิดนะครับเมื่อกี้จะเป็นกลุ่ม หนึ่ง บี บวก สาม เอ นะอ่ะโอเค ภาพนั้นคือเพี้ยอ่อนนะครับใช้ ยานี้ หรือใช้ ยานี้ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับทวนฟอนิคมิดเนี่ย หนึ่งซองประมาณห้าสิบกรัมก็ใช้ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ลิตรได้นะครับประมาณนี้นะอัตราการใช้ต่อไปนะครับเรื่องของเพี้ยเนาะมี เรื่องของพวกกระเทียมหอมกระเทียมอะไรพวกนี้นะครับจะเจอไร มีทั้งไรกระเทียมไรแดงวันนี้แต่อันนี้น่าจะเป็นไรแดงนะ อ่านี่นะครับภาพนั้นคือไรแดงยาไรแดงที่แนะนำกันบ่อยๆเลยหยิบกันมาบ่อยๆนะครับหลักๆที่ท่านใช้การกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด เอ ไพริดาเบนก็ใช้ได้นะอันนี้อัตราการใช้อยู่ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับเบื้องต้นถ้ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสใช้ยาที่มันไม่ไม่ไม่แพงมากไปก่อนเนาะแล้วก็ขยับอีกสักนิดนึงนะครับท่านอาจจะมาใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับสารกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด เอ นะครับเฟน ไพล็อกซิเมตนะครับนี่ นะครับอ่าก็ใช้ได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันไรแดงนะถ้าไม่หนักหนาสาหัสใช้พวกนี้ไพริดาเบนหรือเฟนไพล็อกซิเมตก่อนก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของไรแล้วนะครับอ่าใครที่เจอปัญหาพวกนี้ เนาะเป็นบวบเหลี่ยมคดเป็นงูเลยบางท่านบอกมันเป็นอะไรมันขาดมันไม่ใช้ยายืดหรือเปล่า บางคนหลายท่านยังเข้าใจผิดนะว่ามันงอพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับว่าพอไปใช้แล้วมันก็จะรีดยืดให้ตรงไม่ใช่นะครับปัญหาที่แท้จริงมันเกิดจากตัวนี้แอดวงมาให้ละ นะครับ นี่แหละเพี้ยไฟครับอ่ามันจะเข้ามาตอนผลเล็กๆพอผลเล็กๆสมมติมันยืดมาอย่างนี้ใช่ไหมพอพอแมลงไปกัดตรงเซลล์ตรงนี้มันมันเสียหายมันก็จะงอเข้ามาเพราะว่าแผลมันเกิดจากตรงนี้ใช่ไหมครับตอนแรกผลมันกำลังตรงเล็กๆอ่อนๆพอมันเพี้ยไฟไปดูดน้ำเลี้ยงตรงนี้แผลมันจะตายเนื้อเยื่อมันจะตายมันก็จะงอนะครับก็ตรงนี้ก็งอหงิกงอไปงอมาบิดเบี้ยวไปหมดเลยหลักๆเกิดจากเพี้ยไฟฉะนั้นช่วงที่เริ่มติดดอกนะครับในพืชตระกูลแตงถั่วพริกมะเขืออะไรพวกนี้นะครับควรจะใช้ยาเพี้ยไฟที่ดีๆหน่อยนะครับก็ หลายๆท่านอาจจะเคยใช้ก็ตัวนี้เนาะกลุ่มห้าสไปนิโทแลม นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอส ซี ตัวนี้อันนี้คือตัวที่นิยมที่สุดหรือว่ารู้จักกันมากๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่แอดจะแนะนำส่วนใหญ่แอดจะนำตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสไปนิโทแลมเป็นรูป ดับเบิลยู จี ตัวนี้นะครับใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ภาพนั้นคือเพี้ยไฟใช้ยานี้นะครับหรือยาอื่นๆมีไหมยาทางเลือกอื่นๆเพี้ยไฟแนะนำตัวนี้แล้วกันสารจากกลุ่ม หนึ่ง เอ สารฟอร์มิทาเนตไฮโดรคลอไรด์นะครับนี่ตัวนี้ได้นะครับอันนี้อัตราการใช้นะครับตัวฟอร์มิทาเนตนี่ห้าสิบกรัมเนาะต่อน้ำ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรส่วนตัวนี้อัตราการใช้อยู่ที่ ห้าถึงสิบ กรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรส่วนตัวนี้อัตราการใช้ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับอ่ะโอเคนะครับ ผลบทบิดเบี้ยวไปแล้วนะครับ มาดูเรื่องผลอีกคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของเชื้อราบ้างนะครับใครที่ปลูกพริกนะครับเจอแบบนี้นะครับก็จะปวดหัวเกี่ยวกับพวกโรคกุ้งแห้งต่างๆในพริกนะครับก็เบื้องต้นนะตัวที่แอดหยิบมาวันนี้มีหลากหลายจริงๆในในพริกเนี่ยใช้ได้หลากหลายตัวที่แอดจะแนะนำตัวนี้เขาขึ้นทะเบียนเป็น แอนแทรคโนสในพริกโดยตรงเนาะ สารจากกลุ่ม สิบเอ็ด บวก เอ็ม สาม ไตฟ็อกซี่โซบินบวกโพพิเนปนะครับอัตราการใช้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมเนาะสามสิบห้า กรัม ยี่สิบห้า กรัมแล้วกันแนะนำยี่สิบห้า กรัมต่อน้ำยี่สิบ ลิตรหรือสองร้อยห้าสิบ กรัมต่อน้ำสองร้อย ลิตรอย่างขวดอ่าอย่างอันเนี้ยก็ประมาณสี่ถังสองร้อยลิตรนะครับอ่าเต็มที่เลยไม่เกินห้าถังนะโอเคเพราะยาออกฤทธิ์ทั้งป้องกันและรักษานะครับอ่าตัวต่อมาที่แอดจะแนะนำเป็นยาใหม่นะก็จะเป็นกลุ่ม สิบเอ็ด บวกอ่า เอ็ม สาม นะเมื่อกี้ เอ็ม สาม ไหม อ่าใช่ เอ็ม สาม เหมือนกัน สิบเอ็ด บวก เอ็ม สาม เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นไพลาโคโซบินบวกเมทิแลมนะครับเป็นยาใหม่แล้วกันเป็นยาใหม่คู่บวกตัวใหม่เมทิแลมเนี่ยเห็นมานานแล้วแต่ไม่เคยเห็นตัวเดี่ยวๆเลยเนาะอย่างที่บอกแอดขายยามาก็นานอยู่ แต่ไม่เคยเห็นเมทิแลมเดี่ยวๆนะเห็นแต่พวกไทแลมนะอะไรพวกเนี้ยนะครับแลมแลมพวกอ่าซีแลมเนาะอ่าพวกเนี้ยจะจะมีเดี่ยวๆแต่เมทิแลมเนี่ยเพิ่งเคยเห็นตัวนี้แหละนะครับอัตราการใช้ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับโอเคในส่วนของแอนแทคโนดหรืออ่า กุ้งแห้งนะครับตัวอื่นๆอีกแอดแนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นไตฟ็อกซี่โซบินบวกทีบูโคนาโซนก็ได้นะครับอัตราการใช้ ยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับประมาณนี้นะ โอเคอีกสักนิดนึงนะครับ เรื่องของโรคมีเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวแอดดูก่อนนะครับ อ่าอันนี้ใครปลูกนะตระกูลแตงทุกอันอันนี้มันเป็นภาพมาจากตำลึงนะเถาตำลึง อันนี้น่าจะรู้เนาะขาวๆเหมือนใครเอาแป้งมาโรยนะครับ ใช่ครับ ลาแป้งนั่นเองนะครับลาแป้งนะครับจริงๆยาค่อนข้างหลากหลายนะยาลาแป้งนี้แอดแนะนำตัวหนึ่งเป็นตัวเป็นยาไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่กลุ่ม ยู หกบวกสาม นะครับเป็นสารไซฟูฟินาซิลบวกทีบูโคนาโซนะอัตราการใช้เริ่มต้นที่ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับอ่านี้ลาแป้งอันนี้เขาขึ้นทะเบียนในในกุหลาบ นะครับก็ลองใช้ดูใครที่มีปัญหาลาแป้งนะส่วนใหญ่เขาจะแนะนำกันที่กลุ่มสามตัวนี้ก็ได้นะครับเตตะโคนาโซนนะครับยาลาแป้งนะครับ แล้วก็ไมโครบิวทานิลก็ได้นะครับหรือจะเป็นอื่นๆมีอีกไหมอ่าอย่างเงี้ยตัวกลุ่มสามเหมือนกันไตโฟลีนพวกเนี้ย นี่ก็ได้ลาแป้งนะครับอ่ะลองดูนะครับประมาณนี้ นะครับวันนี้ไปแล้วหลายภาพแล้วนะครับยังพอได้อีกสักนิดหน่อยนะครับ ต่อมานะครับใครที่เจอปัญหาแบบนี้จบเลย พริกใครเจอปัญหาแบบนี้จบเลย อะไรฮะ ไวรัสนั่นเองนะครับหงิกใบด่างเหลืองแบบนี้แก้ลำบากแล้วแต่แอดอยากจะให้ดูตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องของสัญญาณเตือนว่า ท่านเจอแมลงหวี่ขาวบุกในแปลงแล้วแล้วก็เพี้ยไฟท่านอัดยาแมลงหวี่ขาวบ่อยๆถี่ๆเริ่มต้นง่ายๆท่านอาจจะใช้พวกกลุ่ม ซี เอ ก่อน อะเซทามิพิดนี่ก็ได้หรือจะเป็นตัวไดโนทรีฟูแลนพวกนี้ก็ได้นะครับ ใช้ไปก่อน จากนั้นก็เริ่มขยับขึ้นอาจจะใช้เป็นตัวนี้ ไพริพ็อกซิเฟนนะครับยาแมลงหวี่ขาวตัวใหม่นะครับก็ใช้ได้อัตราพอกัน ยี่สิบ ซีซี ถึง ยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับแล้วค่อยปรับขึ้นมาให้ให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอาจจะใช้มีอะไรอีกเอ่ยนะครับหยิบมาไหมนะประมาณนี้จริงๆยาแมงยาแมลงหวี่ขาวแอดมีเยอะมากนะครับอาจจะวันนี้อาจจะไม่ได้หยิบมาทั้งหมดตัวสไปโรเตตาแมทก็ใช้ได้นะครับหรือจะเป็นตระกูลพวกอ่า อ่าฟูไพลาดิฟูโลนก็ใช้ได้กลุ่ม สี่ ดี นะหรือจะเป็นกลุ่ม สี่ ซี จะเป็นสารซันฟอกสฟอร์ก็ได้วันนี้ไม่ได้หยิบมานะครับประมาณนี้นะครับโอเค อ่ามาดูวันนี้น่าจะเป็นพุทราไหม อ่า นะครับเป็นโรคผลดำเป็นแอนแทรคโนสอะไรพวกนี้นะครับก็ลาพวกนี้ส่วนใหญ่อาจจะแนะนำในส่วนของกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดเนาะอาจจะหลักๆก็จะเป็นตัวนี้ไตฟ็อกซี่โซบินบวกกับทีบูโคนาโซลหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ ทีบูโคนาโซลบวกอะซ็อกซี่โซบินนะครับเลือกใช้เอานะครับหรืออาจจะเป็นตัวที่หยิบไปเมื่อกี้นะครับไตฟ็อกซี่บวกโพพิเนบเบื้องต้นอย่างนี้ก็ได้นะครับอาจจะใช้สลับกันกับกลุ่มพวก copper พวกนี้ copper cream นะครับก็จะช่วยให้ดีขึ้นตัวนี้อัตราการใช้จะอยู่ประมาณ สี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ โอเคนะอันนี้อีกนิดนึงอันนี้พวกใบตระกูลใบ จุดตากบเนาะในพริกเนาะก็ใช้ยาที่แนะนำไปก็หลักๆจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าเห็นไหมตัวนี้ไปดูเอาสารอะไรนะครับพูดไปแล้วแล้วก็ดูอาการฉ่ำๆดำๆนะมีร่วมด้วยก็อาจจะเป็นอาการอาการของแบคทีเรียท่านอาจจะใช้ตัว copper เมื่อกี้นี้ นะครับมาช่วยก็ได้นะครับโอเคประมาณนี้นะ วันนี้ได้ไปพอสมควรอ่าอีกนิดนึงโรคอะไร เป็นผลเน่านะครับเป็นเป็นขาวๆฟูอย่างนี้เลยนะครับอ่าอย่างเงี้ยอาจจะเกิดจากการที่มันผสมไม่ติดแล้วมันก็จะสลัดทิ้งแล้วเชื้อราก็อาจจะเข้าก็ได้แอดแนะนำยาตัวนี้แล้วกันฟอสอีทิลลูมินัมไปใช้นะครับพวกโรคผลเน่าทั้งหลายอัตราการใช้ สี่สิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับอ่าอีกนิดนึง นะครับใครปลูกถั่วฝักยาวเจอปัญหาหนอนเจาะฝักนะครับก็อาจจะใช้ในส่วนของกลุ่ม ยี่สิบแปด เนาะก็จะเป็นคอลันทานิลิโพตัวนี้นะครับหรือจะเป็นไซแอนทานิลิโพกลุ่ม ยี่สิบแปด ก็ได้นะครับก็น่าจะถือว่าโอเคละนะครับหรือกลุ่ม ยี่สิบสอง เอ ก็ได้นะครับแนะนำตัวอินด็อกสคาบนะครับแบบนี้อัตราการใช้พอๆกัน ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับเพิ่มเติมท่านอาจจะเสริมพวกกลุ่มยาน็อกแบบนี้เข้าไปช่วยได้ก็ได้นะครับโปรแว็กซีนนี่ก็พอใช้ได้ในส่วนของหนอนเจาะนะครับ นะครับคือสารแกมมาไซโลทินนะครับอัตราการใช้ประมาณ สี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรโอเควันนี้ พอได้เหนื่อยนะครับ เรียกว่าได้ความรู้กันไปเต็มๆนะยาก็แนะนำกันไปอย่างหลากหลายนะครับก็ ลองไปดูเลือกใช้ให้เหมาะสมกับท่านแล้วกันถ้าหายาไม่ได้นะครับหรือว่าอยากจะมาปรึกษากันว่าจะใช้ยาอะไรดีในโรคของท่านไม่สามารถวิเคราะห์ได้ปัญหาของท่านเป็นอย่างไรก็มาปรึกษาแอดหลังไมค์ได้นะครับจะโทรเข้ามาแชทเข้ามาทางไลน์ทางไลน์ก็แล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะครับโอเค วันนี้ก็ คงต้องขอตัวไปก่อนนะครับก็จริงๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดร้านนะแต่ก็ก่อนไปเที่ยวเนาะก็แวะมาให้ความรู้ก่อนนะครับก็ จะได้ไม่คิดถึงกันนานนะครับแอดเองก็คิดถึงพวกท่านเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าจะติดตามชมกันไปแบบนี้เรื่อยๆไปนะครับก็เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับภาพนั้นยานี้วันนี้แอดคงต้องขอตัวไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ